สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับนิ้งนะคะ แล้วก็TheLord Shop อีกแล้วนะคะ เด็กๆอย่าห้าว <laughs> วันนี้จะมารีวิวการใช้ตัวอันนี้นะคะ เป็นยากำจัดเห็บเรียกว่าเป็นตัวช่วยกำจัดเห็บหมัดดีกว่านะคะ ชื่อเป็น Tick EP นะคะ ตัวนี้นะคะ วิธีการใช้ก็คือง่ายมากเลย จะมีขวดลิตรเนี่ยนะคะ3ขวด วิธีการใช้ง่ายมากขั้นตอนแรกนะคะก็คือ จับน้องหมาเนี่ยอาบน้ำตามปกติด้วยแชมพูอาบน้ำน้องหมายี่ห้อ Everything Jingle Bell อะไรก็ได้อาบไปเลยนะคะอาบเสร็จ1รอบเรามาผสมน้ำยาตัวนี้นะคะ1ขวดจะมีปริมาณ 4 ml ถ้าเป็นหมาเล็กเราจะใช้ประมาณ1 cc นะคะ เดี๋ยวก่อน แกะไม่ได้ แกะไม่ยากนะคะ แต่ว่ามิ้งไม่มีเล็บเลย ปลอดภัยตัวนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าเราทำมาจากสมุนไพรนะคะ พอไม่มีเล็บแล้วมันดึงอะไรไม่ออก โอเคออกแล้ว อันนี้ไซลิงนะคะ ดูดมา อ้าว ดูดไม่ได้แล้วนี่นุก ประมาณ1 cc นะคะ กะเอานะคะ ผสมลงไปนะคะ แล้วก็ผสมน้ำลงไป3ลิตรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ นี่คือสีที่ผสมแล้วนะคะ สีที่ผสมแล้วจะเป็นสีประมาณนี้นะคะ3ลิตร ผสมลงไปนะคะ แล้วก็ ผสมประมาณ 3-5 ลิตรนะคะ ถ้าเป็นน้องหมาพันธุ์เล็กนะคะ ให้จับแช่ในกระมังนะคะ แล้วก็ราดได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นน้องหมาพันธุ์ใหญ่เนี่ยแนะนำให้ใช้ฟองน้ำแล้วก็ ชุบราดตามตัวนะคะ นวดทิ้งไว้นะคะ ทุกส่วนเลยนะคะ ประมาณ5นาทีนะคะ ยิ่งแช่นานยิ่งดีนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ปลอดภัยนะคะ แล้วก็เห็บหมัดเนี่ยจะร่วงลงมาตายนะคะ ตามพื้น อาบเสร็จไม่ต้องล้างออกนะคะ เป่าขนให้แห้งหรือเช็ดตัวให้แห้งนะคะ น้องหมาสามารถเลียขนได้ตามปกติ อันนี้คือน้ำยาที่ เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะ ก็รีวิววิธีการผสมน้ำยาแล้วก็ใช้อาบน้ำน้องหมาอย่างนี้นะคะ ท่านใดสงสัยหรือมีข้อสอบถามเพิ่มเติม ก็สอบถามได้ที่ LINE นะคะ MUNKMING นะคะ มิ้งจะทิ้ง ID LINE ไว้ด้านล่างนะคะ หรือว่าสนใจสอบถามยังไงก็โทรมาที่เบอร์ของมิ้งก็ได้นะคะ 0968836158 ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ